กินหญ้าพี่น้องเบิ่งคำขาวคำขาวน้อยคำขาวน้อย กับอาแมะกับอาอาย กินหญ้าครับผมเอียงล่ะเอียงล่ะทองคำกินหญ้าพี่น้องเบิ่งคำขาวคำขาวน้อยคำขาวน้อย กับอาแมะกับอาอาย กินหญ้าครับผมเอียงล่ะเอียงล่ะทองคำ <laughs> A little bit close up to my little friend and a little cowboy. You know him? He was born just only uh, five days ago. Hello, everybody. My name is White Golden. You know White Golden? I know him. You know me. I know you.